สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ Wales นะคะ แล้วก็จะเป็น holiday แรกในรอบหลายปีเลยค่ะ แล้วก็ทะเลที่เราจะไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกาะค่ะ เรียกว่า Anglesey วันนี้มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด มีหม่อมนะคะ มิลลี่นอนหลับค่ะ แล้วก็อดัม วันนี้มีสมาชิกเพิ่ม มีสนุกสนานค่ะ อยู่ในกล่องนะคะกำลังนอน แล้วก็มี จินส้มด้วยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่สนุกสนานกับจินส้มเนี่ยได้มา holiday กับเรานะคะ ก็เป็น holiday ที่เรียกได้ว่าตั้งตารอคอยเลย เพราะว่า หม่อมเนี่ยไม่ได้มีโอกาส take holiday ไปที่ไหนเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราทุกคนในบ้านจะได้ไปเที่ยวกันค่ะนี่อากาศเป็นยังไงด้านนอกนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ มอเตอร์เวย์ค่ะ อากาศวันนี้ก็อุ่นๆนะคะ แสงแดดออก แต่ก็หวังว่าช่วง weekend เนี่ยฝนจะไม่ตกมากจนเกินไป <laughs> คือไม่ว่าอากาศจะเป็นยังไงก็ตาม เราก็จะเที่ยวกันให้สนุกค่ะ
ในวันนั้นเราไปถึงที่พักก็ค่อนข้างเย็นเลยล่ะค่ะ แล้วก็ บรรยากาศก็ไม่เป็นใจนะคะ ฝนตกเล็กน้อย ก็เลยทำบาร์บีคิวทานกันภายในบ้าน หม่อมทำคลิปวิดีโอแยกต่างหากในการพาเพื่อนๆทัวร์ชมที่พักคาราวานเฮาส์ค่ะ ยังไงคลิกเข้าไปชมที่ Mommy and Millie Life in the ยู เค นะคะ หม่อม ทำคลิปอีกหนึ่งคลิปในการพาทัวร์ชมคาราวานเฮาส์ว่าเป็นแบบไหนยังไง ยังไงก่อนไปชมคลิปวิดีโอฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ติดตาม Mommy and Millie Life in the ยู เค ไว้นะคะ แล้วก็หลังจากที่พาทัวร์ชมห้องพักกันแล้วเนี่ย ในวันต่อไปเราก็ไปทะเลกันค่ะ ว่าแล้วไปดูกันเลยนะคะว่าทะเลที่เราไปวันแรกเป็นทะเลแบบไหนยังไงอยู่ไกลจากที่พักหรือเปล่า Good morning ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำ cup of tea กันนะคะ นี่เขาก็มีอุปกรณ์ให้นะคะ เป็นพวกกระติกน้ำเนาะ แต่ว่าในนี้ไม่ได้มีอะไรนะคะ อุ้ย มี มีน้ำตาลอยู่หนึ่งอัน เช้านี้เราก็หาอะไรกินง่ายๆค่ะ เมนูอาหารเช้านะคะ เดี๋ยวเราจะทำขนมปังเป็นโทสต์ให้มิลลี่ แล้วก็ใส่เบคอน นี่เขามีเป็นฟรุตเค้กแล้วก็มีไข่ไก่ น่าจะเป็นไข่ไก่จากฟาร์มค่ะทุกคนดู แบบน่าจะเป็นไข่แบบสดๆเลยว่าปะ <laughs> ออกมาจากก้นของแม่ไก่ คือถนนที่จะไปทะเลที่อยู่ใกล้กับที่พักเนี่ยมันปิด เพราะว่าเขามีกิจกรรมวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ แล้วก็มันจะมีทางจากที่พักเราเนี่ยเดินไปที่ทะเล อดัมบอกว่าใช้เวลา สิบห้า นาทีก็จะถึง เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทางนี้ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ทะเลนะคะ เนื่องจากว่าเขามีกิจกรรมปั่นจักรยานระหว่างทางเดิน มีม้า อู้หลากหลายสีสันนู่น อยู่ตามเขานะคะ กินหญ้า
We've already got horse hair.
มีความรู้สึกว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามองไปเมื่อกี้ตอนที่เดินแล้วก็มองลงจากเนินนะคะ ก็เห็นมีทะเลอยู่ฝั่งนู้น Where are we, Millie?
I'm at the beach.
At the beach. ว้าว หินสีฟ้าค่ะ
Another blue rock. Wow.
ว้าว
Have a look at it if you want.
มันก็ออกเขียวๆฟ้าๆ
บายบายจินส้มสนุกบายบาย ถึงแล้วค่ะทุกคนชายทะเลนะคะ จินส้ม how you feel จินส้ม Oh nice. This is not too cold. ดูจินส้มสิทุกคน นอนลงบนทะเลเลยค่ะ เป็นคลองเล็กๆค่ะ ส่วนสนุกก็วิ่งไปทางนู้นค่ะ No.
Yeah. Everyone's friends at the beach. Tom's just like, he likes just lying in the water, isn't he?
Yeah.
ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งทะเลสวยๆ Anglesey เป็นทะเลที่แรกที่เราไปเที่ยวกันวันแรกนะคะ วันรุ่งขึ้นหลังจากที่เรามานอนพัก เราเดินทางจากที่พักไปถึงทะเลใช้เวลาในการเดินนั้นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะคะ หมาน้อยเนี่ยก็เลยเหนื่อยค่ะ เห็นไหมจินส้มนอนแช่น้ำสบายใจเลยนะคะ แต่เสียดายว่าไม่สามารถที่จะดื่มน้ำได้ดีนะที่เราพกขวดน้ำดื่มไปนะคะ หมาน้อยแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็จะได้ดื่มน้ำด้วย เพราะว่าเขาไม่มีอาหารขายเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งที่เที่ยวทางธรรมชาติจริงๆเลยทีเดียว คลิปต่อไปนะคะ เป็นคลิปวันสุดท้ายวันรุ่งขึ้นค่ะ ก่อนที่จะกลับเราก็ไปเที่ยวทะเลอีกหนึ่งที่ก่อนกลับ เดี๋ยวจะเอาภาพวิดีโอภาพวิวสวยๆมาฝากกันด้วย ยังไงชื่นชอบฝากคอมเมนต์ดีๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณติดตามรับชมจนจบอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ